ประดิษฐ์อันนี้ skill เอ้ย skill ประดิวอะไรล่ะสี่ห้าโอเค ต่อไป ตอนนี้กินอาหารน้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวิ่งเนาะ อันนี้คืออะไร หลบหลีก หลังจากยืนนิ่งสักพัก ความเร็วเคลื่อนที่บวกสองหลังจากวิ่งเป็นระยะเวลาสั้นๆ อันนี้ อันนี้เร็วกว่า ส่วน combat อืม หัวร้อนอัดแหลก damage ระยะประชิดเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่โจมตี สูงสุด สองครั้งก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ นี่เมื่อโจมตีระยะประชิด มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มความเร็วโจมตีขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสั้นๆ อันนี้น่าสนใจกว่า skill ขุด skill ขุด ยังไม่มี โอเค ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ เอ่อ รางรถไฟไม่ค่อย work เท่าไหร่ฮะ เท่าที่ลองตะกี้ เอ๊ะ ไม่ใช่ลองสิ เท่าที่ดูอะ มั้ง ไม่รู้ แต่ตอนนี้ที่ต้อง ต้องการก็คือ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ไม่ผิดกล่อง sorry กล่องนี้ อืม แร่เหรอ แร่ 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 เฮ้ย น้องนี่ว่า อ๋อ สัตว์เลี้ยง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตะกี้มันก็สัตว์เลี้ยงแหละ แต่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเพจ เป็นสัตว์เลี้ยงให้ของ เราต้อง ตอนนี้ต้องไปไหนวะ แก่นพลังงาน ขอดูก่อน ดูเหมือนมันต้องการพลังงาน อ่า ก็คือ ดูจากทรงแหละ ไอ้นี่ ไอ้นี่ สล็อตคริสตัล สล็อตคริสตัลคืออะไรอะ สล็อตคริส เดี๋ยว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 นะ เรามีคริสตัลปะ อันนี้เหรอ หรือว่าอันนี้ หรือเปล่า อืม ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ แต่มันก็เหมือนกันนะ เปล่าวะ อ๋อ คงไม่ใช่มั้ง อืม อ๋อ อันนี้ไปตีบอสสลามแน่เลย เราจะไหวปะวะ ไม่น่าไหวอะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว ดูจากทรงเราไม่น่าไหวอะ เราต้องไปขุดแร่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีน้องใช่ไหม น้องตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไป ลากมาดิเพื่อว่า ลากมาอยู่ด้วยกัน เป็นสองตัว อาจจะไปลากน้องมาดีกว่า เออ เชือกลากน้อง โอเค อันนี้คุมะ อีกตัวชื่อแบร์ โอเค ว่าไป มันขุดได้ปะ ไอเนี่ย สงสัยเหมือนกัน ถ้าที่วาร์ปมันมันขุดได้นะ โอ้ต้องการ damage ที่สูงกว่านี้ ระเบิดเหรอ อืม เห็ด อืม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 เฮ้ย sorry อืม เห็ด เห็ด เก็บเห็ด เก็บเห็ด อืม กัน ว้า damage เข้านิดเดียว สองเอง ชิวชิวอืม วิ่ง ไม่สนใจเห็ดแหละ ตอนนี้อาหารเหลือเฟือ เออ ตรงไหนนะ ตรงบ่อน้ำไม่ใช่ ตรงนี้ข้างล่างเลย อืม พูดไม่สนใจก็ไม่ได้ ก็ ก็ ก็เก็บระหว่างทางแล้วกัน <laughs> ผ่านมาก็ต้องเก็บนิดนึงแหละ อืม เอ้ย เดี๋ยวเรียกตอนค้างคาวมาดีกว่า นะ น้องค้างคาว โอเค สวย เก็บเฮส เอา โอเค ถึง area ที่ต้อง ขนนกว่องไว เฮ้ย dash เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องอะเนี่ย สวย ตีมันลูก อืม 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 เฮ้ย เรา เราสามารถตีโดยไร้ damage ได้นี่ว่า ว้าย easy เฮ้ย แล้วก็ธนูเรื่อยๆนี่ว่า เฮ้ย สบายอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง น้องไปไหนแหละ น้องสลัดคนทิ้ง อุ้ยอุ้ยมีน้องสีลุง อุ้ย อื้อหือ เดี๋ยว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  จึ้งตัวนี้ทิ้งก่อน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวโดนน้อง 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 อืม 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 มาดิ มาเลย มาเลย อืม ไม่กลัวเองหรอก อืม อืม มาเลย ว้าย easy ว้าย เฮ้ย สวย เก่งมาก เฮ้ย โอ้ย มันมีเวทมนต์ว่ะ มันพ่อหมอ โอ้ย โอ้ย มันปาขวานปามีด อืม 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 โอ้โห เจ็บป่ะ เจ็บหนักเลย โอ้ย เจ็บหนักมากอ่ะ เดี๋ยวนะขุด ไม่ดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวโดนน้องอีกแหละ ต้อง เอ้า เจ็บ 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 ไม่เอา เอาโล่ดีกว่า โล่น่าจะดีกว่า โล่ลด damage ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อุ้ย ไม่เห็นว่ากรอบข้างล่างมันบัง ตายแล้วเหรอ อุ้ยแต่ก็แรงอยู่นะ ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะ หืมเจ็บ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  อุ้ยธนูยิงดีกว่าเยอะเลย โอเค เฮ้ยได้อะไรอ่ะผลึกกะโหลกคริสตัล อืมออกมา อืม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 มาดิ ว้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ ผ้าคลุมโอ้เวลเจ็ดเลยเหรอใส่ได้ปะ ทำอะไรได้ พลังชีวิตสูงสุดยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดบาเรียเวท อืมบาเรียเวทเหรอ สูงสุดยี่สิบสี่ สูงสุดสิบเกาะเจ็ด โอ้ โห ก็น่าสนใจอ่ะ น่าสนใจมากอ่ะ เอานี้แล้วกัน ไม่มีน้องตั้งหลายตัว หุ้ยมีแร่น่าจะเป็นแร่เหล็กปะ อุ้ยอะไรอ่ะ อืม โหแร่น่าสนใจมากเลยอ่ะ โอ้แต่กำแพงแข็งมาก โอ้บล็อกใหม่บล็อกหินอ๋อตะกี้ที่ขุดคือดินตลอดเลยใช่ปะ โอ้โหแข็งอ่ะ ทำไมมันแข็งงี้อ่ะ มันก็เป็น copper ปะทำไมแข็งเงี้ย อืมกินข้าวก่อนนี่ อ่าแข็ง หรือว่ามันได้หลายบล็อกมันก็เลยแข็ง หรอไม่น่าเกี่ยวนะเอาจริงอ่ะ อืม วับ โอเคสวย อันนี้อันนี้คืออะไร น้อง เบ น้องหมี โอเค เอามาตัวเดียวก่อน น้องหมีมาเร็ว น้องหมีมาเร็วโอ้อันนี้ น้องเรนโบว์ ตั้งชื่อไว้แหละมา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  มาเร็ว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 ลูก กินก่อนก็ได้อะอ่ะให้กินให้กิน งับอ่ะไม่กินอ่ะไม่เป็นไร อืมขึ้นทางนี้มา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  มีตัวใส่ลงอีกตัวหนึ่งอ่ะ อยากได้อยู่เหมือนกัน ขึ้นมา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  เอา มาแม่สู นี่ตามมาตามมาตามมา หูย กูจะลากมาได้นะเหนื่อยมากเลย ฮึบ ฮึบ นะขึ้นมา ขึ้นมา จงขึ้นมาโอ้ยโหยเหนื่อย จงขึ้นมา ทางนี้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  โอ้ยไม่ทางนี้เออ มาลูก อืมทางนี้ อ่าเก่งมาก สวยหุ้ยตรงนี้มีแร่แป๊บนึง เฮ้ยเอ๊ะ เอ้ยเราลากขึ้นบ้านแล้วนี่หว่า <laughs> โอ้ย อย่าตีอย่าตีน้องฉันไอเห็ด อืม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 มาเร็ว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  นั่นเก่งมากลูกรัก นี่อยู่ตรงนี้อยู่กับเพื่อนเองไปนะ เล็กตัวหนึ่งอ่ะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลย ขุดไปเลยดีกว่า โหโตเร็วมากเลยพืชเราอ่ะ อืม แต่ว่าไม่ไหวอ่ะ อืมปลูกเยอะอ่ะ โอเค อืมไปก่อนแล้วกันไม่รู้จะทำอะไร <laughs> เอาจริงนะไม่รู้จะทำอะไรกับมันดิ เพราะว่าปลูกไปก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวไปหาวิกิก่อนมันน่าจะมี น่าจะมีวิธีแหละที่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ขุดแร่เหรอ ขุดแร่ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะตรงเนี้ย เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยแล้วมีสลามอยู่ใต้บ้านงี้ด้วยเนี่ย ขุดเลยนี่อืมเอ้ยเอ้ยขุดผิด โหต้นไม้ อืมไม่มีประโยชน์เอาซะเลย อืมแล้วอันนี้เดินตรงดีกว่านี่ easy เฮ้ยเรียกค้างคาวมาดูนี่เฮ้ย อืมตีมันตีมันลูก นี่แหละเก่งมากอืมอืมอืม สวย มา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 ขุดต่อ จะว่าไปมันก็ขุดแป๊บเดียวเองนะ เออก็ไม่ได้ไกลมากแค่เอาจริง เดี๋ยวขอดูก่อน อืมโอเคไม่ได้ไกลมาก ขุดขุดแป๊บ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 สวย เออ ตรงไหนอีกวะตรงนี้ น้องเขาอยู่ตรงนี้โอ้โห อะไรอะ อู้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 อุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ย เออยิงเลยนี่อืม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  สวยสวยโจมตีอ่า อันนี้คือ อืมโอเคมันคืออะไรก็ไม่รู้ล่วงใส่หัวมาสองรอบแหละ โอเคสวย ซึ่งบางทีก็ได้ของบางทีก็ไม่ได้ของงงเหมือนกันเหมือนแรนดอมมั้ง อืมอืมเอาขุดตรงนี้สิลูกสวย ส่วนอีกตัวมาเร็วน้องเรนโบว์ หินตรงนั้น น่าสนใจมากอะน่าจะเป็นก้อนทอง เอาจริงนะ มา มาก่อนมาก่อน เดี๋ยวค่อยมาขุดทองขุดเหล็ก เอ๊ะขุดทองพูดแปลกๆว่ะอะไรของอะไรของข้าพเจ้ามันเนี่ย ตามมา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  เอา เก่งมาก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ขึ้นไปข้างบน นั่นแหละ ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ ว้าว้าเหนื่อย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเลี้ยงสัตว์เนี่ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูกอุ้ยเอ้าล่วง อ่ะเกี่ยวไหมอ๋อคือเปลี่ยนของในมือไม่ได้ถ้าเปลี่ยนคือล่วงเลย มาสิเออ มาสิมามาสิมามาสิควันตา มาเป็นแม่บ้าน อย่าอย่ายูน้อง โอ้ยน้องไม่โดน damage จาก monster สวย เกือบเกือบเกือบไปละ อุตส่าห์ตัวสีหืมสีสวยมากตัวเนี้ย เอาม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 า มาอยู่กับเพื่อนกับผงแล้วลูกไอ้กับเพื่อนกับฝูงผงอะไรล่ะ <laughs> นั่นแหละตั้งชื่อว่าเรน โบ โอเค ปะ เลี้ยงสัตว์ได้แล้วโอ้ ขนนก แดชยังไม่ ยังไม่เข้าท่าเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเก็บของแดชไว้ก่อน ของแดชเอาไว้กับอาวุธตรงนี้ได้ไหม อืมขน เก็บของเข้าปุ๊บอืม เกาะอันนี้ อ๋อเอาเผา copper ก่อนแล้วกันไหนๆก็มาละเผาเหล็กไป เอ้ยไม่ใช่เผาเหล็กเผา copper ผลึก คืออะไรอ่ะผลึกกะโหลกคริสตัล ผลึกคริสตัลโบราณเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่า ผลึกกะโหลกคริสตัล ใช้ผลึกกะโหลกคริสตัลสามไอ้สามอัน ถ้าจะได้อะไรวะ แต่เก็บไว้ก่อน หมวกชาวนาเก็บเก็บ เม็ดฮาร์ดพริกไทยระเบิดทิวลิปส่องแสงต้นไม้ ดีบุกเปลือกน้องเส้นใย เก็บของเข้าเป๋าได้ไหมเส้นใยน่าจะเก็บตรง นี้นะเอาจริง ปะไม่รู้ จริงๆเส้นใย อืมนี่อาหารนะ โอ้ ฉันอยากเก็บตรงนี้ก็ได้ แร่ดีบุก อ่ะอะไรเผาเลยก็แล้วกัน อันนี้คือดีบุกป่ะ อ่า โอเค ตอนนี้เหลือ อืม รองเท้าเนาะ เฮ้ย กางเกงพาน เกาะหก อันนี้สามเหรอ เกาะหก เกาะหก พลังชีวิตเก้า อันนี้เกาะหก พลังชีวิตเก้า เฮ้ย อันนี้ดีกว่า งั้นก็ไม่ต้องเอาละ copper เหรอ ตอนนี้เราเหลืออะไรกัน รถไฟก็หลอมแล้ว เอ้ย โต๊ะทำงานดีบุก เอาเลยนี่ โต๊ะใหม่ ได้อะไรเอ่ย ฮึบ ได้ขวานดีบุก อืม ไม่ใช่ ตาข่ายจับแมลง กระเป๋าเป้ สล็อตเก็บของบวกสิบ อันนี้ เอ่อ เอ่อ เหมือนกัน แล้วก็มีอะไรอีกว่า ทั่งดีบุก อืม แต่เรายังไม่ได้ไป เรายังไม่ได้ไปโซนดีบุกเลยดิ อืม โซนดีบุก โต๊ะดนตรี โต๊ะ automation โต๊ะทำงานเหล็ก โต๊ะปรุงยา โต๊ะทำงานเหยื่อล่อ อืม ของดีบุกแฮะ ของดีบุก ขวานเจาะดีบุก damage สี่สิบ สี่สิบแปด โห คนละเวลอะ ของ copper โห นิดเดียว อืม damage การขุด แปดสิบสาม สี่สิบสอง โห ถ้าอัพเป็นดีบุกดีมากเลยอะ เดี๋ยวไปอัพเป็นดีบุกดีกว่า <laughs> ดีบุกเหรอ ดีบุก อืม อยู่โซนไหนวะ บล็อกหิน อ่ะทิ้ง ไม่ ไม่ เก็บไว้ดีกว่า เผื่อมีประโยชน์ บล็อกหิน ส่วนเห็ด อ่ะ โอเค เก็บมา โห กินแต่เห็ดทั้งวันทั้งคืน ซ่อมแซม โอเค ซ่อมไปแล้ว ทั้ง สิ่งก่อสร้าง ล้อม ไข่เสร็จหรือยังวะ ไข่ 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 โอ้ ไข่เสร็จแล้ว สองฟองเลย อ่า อันนี้ได้อะไรอ่ะ ปุ๊บ ซับเทเรีย ซับเทเรีย หมาเหรอ นี่คืออะไร Owlslux เอ่อ ซับเทเรีย damage ระยะประชิด สิบเอ็ดถึงสิบสาม ความเร็วเคลื่อนที่ อ๋อ อันนี้ buff เจ้าของ อันนี้กัด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมาย stun เมื่อโจมตีระยะประชิด โอกาสติดคีแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ buff ความเร็วเคลื่อนที่ เจ็ดจุดหก damage บวก หกจุดห้า เอ้ย นี่น่าสนใจกว่า ใส่เลย เอาตัวนี้ดีกว่า ไอ้ นี่ไง นกของเรา ส่วนหมาก็เก็บไว้ในกล่อง เก็บหมาไว้ในกล่องว่ะ อืม เก็บหมาไว้ในกล่องแล้ว อืม เอ้ย เหมือนมีขนม ขนมให้น้อง นี่ไง ขนมให้น้อง กินไปลูก เงียบ นี่ นี่ ลูกผีขึ้นเลยว่ะ เอ่อ อาหาร เอา เห็ด เอ้ย มันก็มีเห็ดอยู่นี่ว่ะ เอาไปทำเลยปะอืม โอเค ทอช อันนี้เมล็ดเอาไว้ข้างล่าง โอเค เอ่อ โอ้โห ต้นไม้เยอะมากอะ เห็นแล้วเหนื่อยเลย โอ้ เก็บก่อน เก็บก่อน หืม น้องสลัดขนเยอะมากเลยอะ เก็บไป ปึ๊บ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  โอเค ปะ สำรวจข้างล่างดีกว่า อืม โห แต่โซนขวาบนยังไม่ได้สำรวจเนาะ สำรวจข้างล่างก่อน อืม นี่คือแร่อะไร อ๋อ นี่คือ copper โอเค เอา copper มา อืม อืม เฮ้ย เรามีสัตว์เลี้ยง เราคือ summoner วะเนี่ย ตั้งหลายตัว เอ้ย อืม อืม อือ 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 แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้สำรวจนะ ขอสำรวจก่อน มันคืออะไรวะ เฮ้ย อย่าเพิ่งมาตีข้าพเจ้า อืม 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 มันคือพื้นสลามอ่ะ มันหนืดมากเลย ต้องใส่เสื้อกันฝนสลามปะ โอเค โอ้โห ตรงนี้แหล่งแร่นี่ว่า โอเค อืม อย่างน้อยก็ถือว่ามาขุดแร่แล้วกัน โอเค อุ้ย เยอะนะ ถือว่าเยอะเหมือนกัน กิน งับ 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 เฮ้ย ต้องวางบล็อก ป๊อก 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 เอา <laughs> วางเกินไปนิดหนึ่ง นิดหนึ่งจริงๆอ่ะ อืม โอเค ขุด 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 อืม โอเค ทีนี้เราก็ เดิน ต่อ เฮ้ย ติดติดอะไรอ่ะ อ๋อ มันมาแข่งอะไรตรงนี้ เดี๋ยวนะ ขุดก่อน มันหนืด อืม ตึ๊บ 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 โอเค ทางตรง สบาย สบายหรือสะดือโบ โอเค ขอไปสำรวจก่อนเด้อ ผมจะเป็นนักสำรวจให้ได้เลยมง ต้องตรงนี้แหละ ถ้าจะไม่ผิด นี่ไง แร่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โห อุ้ยแร่เหล็ก สวย ดีบุกยังหาไม่ค่อยเจอเลย ยังเจอเหล็กแหละ <laughs> ดีบุกมันจะไปอยู่ตรงไหนวะ อุ้ย อืม แต้มพรสวรรค์ใหม่กับการขุด อืม อันนี้ เอ้ย อันนี้ คืออะไรอะ แต้มกำลังกาย ปุ๊บ โอเค เวลห้าแหละ ให้เลือกสองอัน แต่ว่ายังไม่ได้เลือก แข็งมากอะ คิดว่าเราน่าจะ ข้ามเวลมาเกินไปนะ จู่ๆมาข้ามมาหาเหล็กเลยอะไรเงี้ย อาจจะต้อง อาจจะต้องนะ อาจจะต้องไปทำดีบุกให้เต็มก่อน โอ้ หนืดเหมือนกัน แต่ดีบุกอยู่โซนไหนอะแหละ ไม่ค่อยเจอดีบุกเลย เจอแต่ copper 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 อืม หืม โอเค summon น้องค้างคาว เฮ้ย นี่อะไรอะ เม็ด แครอท ไม่ใช่แครอทแต่เป็นแครอกส์ ขุด ชีวิตขุด ที่เหนื่อยมาก เดี๋ยวไปครับ ที่ขุด เอ่อ ที่ขุด เอ่อ ดีบุกใช่ไหมเออ ดีบุก เออ copper เหนื่อย มากๆโอ้ยเหนื่อย อันนี้คืออะไรเอ่ย เฮ้ย ฮะ ระเบิด ขุดเลย แม่ ตุ้ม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 แค่เนี้ย โอ้โห วิผี ไม่เอา ไม่สู้ อืมเฮ้ยเรามา เรามาถึงตรงนี้แล้วเหรอ ถือว่าเร็วมากเลยนะ วงกลมใช่ไหม โอเค เดี๋ยวฟาร์ม เดี๋ยวนะ เปลี่ยนเป็นขนนกได้ปะขนนกไม่ได้เอามา แร่เหล็ก โอเค อ่ะ อย่าเพิ่งมาแล้วกันอุ้ยของ เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้อะเฮ้ยอย่ามาสิ เลือดยังไม่มีอยู่ด้วย อือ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 อย่า อือทางเดิน เฮ้ยเกาะอกมนุษย์ถ้ำ อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยของเยอะมากเลย อุ้ยนี่มันทางเดินบอสนี่ว่า อุ้ยไม่ได้ของดีๆยู ยูของฟาร์มเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยขุดเหล็กรอแล้วกันไหนๆก็มาแหละ เฮ้ยมันเริ่มมาแล้ว อุ้ยบอส <laughs> จะไปตีไงวะน่ะ อุ้ย